สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศรีบานะครับ พี่น้องครับวันนี้จะต่อจากเมื่อวานนี้ให้กับพี่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ให้ข้าพเจ้าเป็นสุขกับการทำตามพระประสงค์ของพระองค์ ประการที่สามนะครับ คนที่เป็นสาวกแท้ของพระเยซูเขาตัดสินใจเลือกเอากางเขนอย่างรอบคอบครับ พระเจ้าของพระเจ้าในพระธรรมมัทธิวบทที่สิบหกข้อยี่สิบสี่นะครับผมอยากพี่น้องฟังครับ ถ้าผู้ใดใคร่ตามเรามาให้ผู้นั้นเอาชนะตัวเอง รับกางเขนของตนแบกและตามเรามา กางเขนนั้นไม่ได้หมายถึงร่างกายอ่อนแอ หรือความทุกข์ใจนะครับเพราะนี่เป็นสิ่งที่สำคัญกับมนุษย์ กางเขนนั้นเป็นทางที่เราจะเลือกเดินอย่างรอบคอบครับ นั่นหมายความว่าเราจะเลือกทางแห่งไม้กางเขน เลือกเดินทางนี้อย่างรอบคอบ ทางซึ่งโลกเห็นว่าน่า เย้ยหยัน ทางซึ่งโลกเห็นว่าไร้เกียรติ กางเขนนั้นเป็นสัญลักษณ์ของความละอาย เป็นสัญลักษณ์ของความเสียสละเป็นสัญลักษณ์ของความรัก พี่น้องครับเมื่อเราเลือกเราก็เลือกที่จะรักเราก็เลือกที่จะเสียสละเราก็เลือกที่จะ รับความละอายเพื่อข่าวประเสริฐเพื่อพระเยซูเพื่อแผ่นดินของพระเจ้าครับประการที่สี่ครับ เขาต้องตั้งใจใช้ชีวิตเพื่อพระเยซู ตั้งใจใช้ชีวิตเพื่อพระเยซู ในพระธรรมมัทธิวสิบหกข้อยี่สิบสี่ข้อเดียวกันนี่แหละครับถ้าผู้ใดใคร่ตามเรามาให้ผู้นั้นเอาชนะตัวเองแล้วรับกางเขนของตนแบกตามเรามา เราเข้าใจว่าความหมายของพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับ คนที่จะติดตามพระเยซูเป็นสาวกแท้ของพระเยซูนั้นเขาต้องถามตัวเองครับเขาต้องถามตัวเองว่าพระเยซูคริสต์อยู่อย่างไร ข้าพเจ้าก็จะอยู่แบบนั้น พระเยซูคริสต์อยู่เพื่ออะไรข้าพเจ้าก็จะอยู่เพื่อสิ่งเหล่านั้น พระเยซูคริสต์ทรงมีเป้าหมายอะไรในชีวิตข้าพเจ้าก็จะอยู่เพื่อสิ่งนั้นพระเยซูพระองค์ทรงมีชีวิตอยู่เพื่อทำตามพระประสงค์ของพระองค์ พระองค์อยู่ด้วยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์ทรงมีชีวิตที่พึ่งพาพระเจ้าพระบิดาโดยการอธิษฐาน พระองค์ทรงอดทนต่อความทุกข์ยากลำบาก ให้อภัยผู้ที่ทำผิดต่อพระองค์ พระองค์ทรงอยู่ด้วยจิตใจที่ร้อนรนจิตใจแห่งความรักทรงยอมทำเพื่อคนอื่นทรงรู้จักควบคุมบังคับตน ในเรื่องคำพูดความคิดและการกระทำสุภาพอ่อนน้อมสัตย์ซื่อมีความรักเมตตามีความปราณี เป็นครับ ที่อ่านไปแล้วก็คือผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยซูมีชีวิตอย่างนี้สาวกแท้แบบเราควรจะต้องเอาอย่างครับ ประการที่ห้า เราต้องรักทุกคนที่อยู่ฝ่ายพระเยซูคริสต์ พระคัมภีร์ในยอห์นบทที่สิบสามข้อสามสิบห้านะครับยอห์นบทที่สิบสามข้อสามสิบห้า เพราะนี่จะทำให้ทุกคนรู้ว่าท่านเป็นศิษย์ของเรา เมื่อท่านทั้งหลายรักซึ่งกันและกัน ความรักนั้นเป็นสิ่งที่พิสูจน์เป็นหลักฐานเป็นคำพยาน ว่าเราเป็นสาวกแท้ของพระเยซู เราต้องถามตัวเองนะครับว่า เรารักคนอื่นมากพอหรือยังมากพอ อย่างที่พระเยซูทรงพอพระทัยหรือยัง พี่น้องครับความรักนั้นกลบเกลื่อนบาปได้เป็นอันมากนะครับพระเจ้าของพระเจ้าว่าไว้อย่างนั้น เป็นความรักที่อดทนนานเป็นความรักที่มีเมตตาไม่อวดตัวซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามนะครับ ถ้าปราศจากความรักนี้แล้ว การเป็นสาวกแท้ไม่ได้ถูกแสดงออกมาเลยครับ นั่นก็คือ ที่กล่าวมาแล้วเป็นความเท็จ เป็น fake news นะครับ ประการที่หกครับ คนที่เป็นสาวกแท้นั้นเขาต้องทำตามพระดำรัสของพระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อ พระเจ้าของพระเจ้าในพระธรรมยอห์นบทที่แปดข้อสามสิบเอ็ดนะครับ ถ้าท่านทั้งหลายดำรงอยู่ในคำของเรา ท่านก็เป็นสาวกของเราอย่างแท้จริง ถ้าท่านทั้งหลายดำรงอยู่ในคำของเรา ท่านก็เป็นสาวกของเราอย่างแท้จริง ทำตามพระดำรัสอย่างสัตย์ซื่อสำหรับคนที่เป็นสาวกแท้ครับ สาวกแท้นั้นต้องมีความภาคเพียรพยายามมีวินัยในการอ่านพระวจนะของพระเจ้าเข้าเฝ้าพระเจ้า และมีชีวิตที่ทำตามสิ่งที่พระเจ้าต้องการครับทำตามพระคัมภีร์พระดำรัสของพระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อ เป็นการง่ายนะครับที่เราจะกระตือรือร้นในตอนแรกๆแต่การที่เราจะมีความสม่ำเสมอและรักษาความกระตือรือร้นความร้อนรนในพระวิญญาณบริสุทธิ์ไปจนถึงสุดปลายนั้นก็ไม่ง่ายซึ่งการรักษาความเชื่อการรักษาความร้อนรน ต้องรับการทดสอบครับ หลายครั้งพระเจ้าก็ยอมที่จะให้เกิดการทดลองเพื่อที่จะทดสอบพวกเรา พระเจ้าของพระเจ้าในพระธรรมลูกาบทที่เก้าข้อหกสิบสองนะครับลูกาบทที่เก้าข้อหกสิบสองบอกว่าถ้าผู้ใดจับคันไถแล้วหันกลับ ผู้นั้นก็ไม่สมควรกับแผ่นดินของพระเจ้า ฉันใดฉันนั้นครับถ้าสาวกของพระเยซูจับคันไถติดตามพระเยซูแล้วหันกลับ เราก็อาจจะไม่ใช่เป็นคนที่คู่ควรกับการเป็นสาวก เราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่คู่ควรกับองค์พระเยซูคริสต์นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งใจ เราต้องทำตามพระดำรัสพระมหาบัญชาอย่างสัตย์ซื่อ ประการที่เจ็ดครับ ผู้ที่เป็นสาวกแท้นั้นต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างตามพระเยซูไป พระเจ้าของพระเจ้าปรากฏอยู่ในพระธรรมลูกาบทที่สิบสี่ข้อสามสิบสามนะครับ ก็เช่นนั้นแหละทุกคนในพวกท่านที่มิได้สละสิ่งสารพัดที่ตนมีอยู่ จะเป็นสาวกของเราไม่ได้ พี่น้องครับ พระคัมภีร์ได้บันทึกถึงคำตรัสของพระเยซูเคลียร์คัดมากเลยว่าถ้าใครที่ไม่ได้สละสิ่งสารพัด ที่ตัวเองมีอยู่ติดตามพระเยซู ก็จะเป็นสาวกไม่ได้ พี่น้องครับมันหมายความว่าไงครับ หมายความว่านี่คือ สาวกที่จะต้องเอาพระเยซูมาก่อน มาเหนือสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีอยู่ในโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติ พี่น้องครับในสายตาของโลก ทุกคนก็เห็นว่าทรัพย์สมบัตินั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดทุกวันนี้ที่เราทำงานอยู่ ทุกวันนี้ที่เราอดทนทุกวันนี้ที่เราตรากตรำ ก็คือเพื่อที่จะได้มาซึ่งเงินทองซึ่งค่าจ้างค่าแรงเพื่อที่จะมีชีวิตอยู่และนั่นคือสิ่งที่ชาวโลกนั้นแสวงหา แต่สิ่งที่สาวกของพระเยซูแสวงหานั้นคือแสวงหาที่จะ ทิ้งสิ่งเหล่านี้ครับแล้วตามพระเยซูไป พระเยซูตรัสไว้ในพระธรรมมัทธิวบทที่หกข้อสามสิบสามนะครับว่าให้เราทั้งหลายที่จะแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วพระองค์จะทรงประทานสิ่งที่จำเป็นสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ และนั่นคือสิ่งที่พระเยซูทรงสัญญาครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นการที่เราเลือกการที่เราเอาจริงเอาจังการที่เราตัดสินใจติดตามพระเยซู สิ่งต่างที่อยู่ในโลกนี้ล้วนแล้วแต่ไม่จีรังยั่งยืนและเป็นหยากเยื่อครับ พี่น้องครับผมจะจบวันนี้ด้วยการเรียกร้อง อยากให้พี่น้องได้มีโอกาสถวายตัวนะครับ การถวายตัวนั้นคือการให้เกียรติพระเจ้าการถวายตัวของเรานั้นคือการนมัสการพระเจ้าการถวายตัวของเรานั้นคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการจากเรามากที่สุดครับ ขอพระเจ้าสถิตอยู่กับพี่น้องที่รักทุกท่าน และ ได้ทำให้พวกเราทั้งหลายจะทำตามพระมหาบัญชาตามที่พระเจ้าต้องการสวัสดีครับ พบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
วันคืนชื่นชมพันผ่าน ฤดูกาลหมุนเวียนไป ข้ายังมีความหวัง ในชีวิตนิรันดร์ ความบาปเคยทำมากมาย ดูคล้ายสิ้นหวังทุกสิ่ง แต่พระเยซูคริสต์พลีพระชนตายเพื่อข้า วันคืนชื่นชมพันผ่าน ฤดูกาลหมุนเวียนไป ข้ายังมีความหวัง ในชีวิตนิรันดร์ความบาปเคยทำมากมาย ดูคล้ายสิ้นหวังทุกสิ่ง แต่พระเยซูคริสต์พลีพระชนตายเพื่อข้า มอบชีวิตนี้ ทุกสิ่ง เป็นของพระองค์ผู้เดียว ชีวิตข้าขอเดินตามพระองค์นิรันดร์ ทุกสิ่งถวายพระองค์เป็นขององค์พระเยซู ทุกทุกลมหายใจขออยู่เพื่อพระองค์ คืนวันชีวิตพันผ่าน ดังสายลมพัดเลยไป ข้ายังมีความหวัง ร้อนรนอยู่เสมอ ติดตามผู้คนหลงหาย คนที่ต้องการพระองค์ ข้าอยากมีชีวิตเพื่อประกาศพระเยซู มอบชีวิตนี้ ทุกสิ่ง เป็นของพระองค์ผู้เดียว ชีวิตข้าขอเดินตามพระองค์นิรันดร์ ทุกสิ่งถวายพระองค์เป็นขององค์พระเยซู ทุกทุกลมหายใจขออยู่เพื่อพระองค์ ข้าไม่ขอมีชีวิตด้วยตัวข้าอีกต่อไป ทรงสถิตอยู่ภายใน มีชีวิตโดยพระองค์ข้าไม่ขอมีชีวิตด้วยตัวข้าอีกต่อไป เพราะพระคริสต์อยู่ในข้ามีชีวิตโดยพระองค์ มอบชีวิตนี้ ทุกสิ่ง เป็นของพระองค์ผู้เดียว ชีวิตข้าขอเดินตามพระองค์นิรันดร์ ทุกสิ่งถวายพระองค์เป็นขององค์พระเยซู ทุกทุกลมหายใจขออยู่เพื่อพระองค์ มอบชีวิตนี้ ทุกสิ่งเป็นข องพระองค์ผู้เดียวชีวิตข้าขอเดินตามพระองค์นิรันดร์ทุกสิ่งถวายพระองค์เป็นขององค์พระเยซูทุกทุกลมหายใจขออยู่เพื่อพระองค์ทุกทุกลมหายใจขออยู่เพื่อพระองค์ทุกทุกลมหายใจขออยู่เพื่อพระองค์